สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านหนูก็จะมาทำเมนูขนมหวานนะคะ กับบวดถั่วเขียวใส่มะพร้าวอ่อนค่ะ ค่ะ เริ่มแรกเลยนะคะ ก็จะตวงถั่วประมาณ 1 ถ้วยตวงนะคะนำไปล้างน้ำให้สะอาด 2-3 น้ำนะคะ จากนั้นก็นำมาคั่วให้มีกลิ่นหอมนะคะ การคั่วถั่วเราจะใช้ไฟกลางถึงไฟแรงนะคะ คั่วจนเปลือกถั่วมีสีเหลืองหรือมีกลิ่นหอมนะคะ ข้อควรระวังก็คืออย่าคั่วนานเกินไปนะคะ จะทำให้ถั่วไหม้เวลานำไปต้มแล้วจะทำให้ถั่วมีรสชาติขมนะคะ เมื่อคั่วถั่วเสร็จแล้วนะคะ เราจะเทถั่วลงไปในหม้อนะคะ จากนั้นก็เติมน้ำแล้วต้มจนเม็ดถั่วแตกตัวนะคะ
Come on now, follow my lead. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is falling too.
และเมื่อต้มถั่วจนได้ความนิ่มตามชอบแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กะทิน้ำตาลแล้วก็เกลือลงไปนะคะ
Discovering something brand new. I'm in love with your body. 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 Every day discovering something
น้ำตาลที่ใช้ปริมาณครึ่งถ้วยตวงนะคะ ตามด้วยเกลือ 1 ช้อนชา แล้วก็เนื้อมะพร้าวอ่อนขูดประมาณ 1 ลูกนะคะ
The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go.
เมื่อใส่ทุกอย่างครบแล้วนะคะ ก็คนให้เข้ากันจนน้ำตาลละลายนะคะ แล้วตั้งไฟทิ้งไว้ให้เดือด จากนั้นก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ
Me, I'll give it a chance now. Take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your
ค่ะ เมนูขนมที่ทำกินง่ายๆของเราก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
On my waist and put that body on me. Come on now, follow my lead. Come on now, follow my lead.